ตัวน้อยๆ หมด
มันลุ่มๆ อยู่เลยนี่แหละ เกือบครึ่งกระซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไผบ่สุกเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวสั้นนี่ ตัวนี้ไหม ตัวนี้ ใหญ่
นี่พี่น้อง ซอยได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาใส่หม้อก่อน ไปอ่อมก่อนมานี่ ก้อนขมกนี่พี่น้อง ไว้ ไปต้อยหอมก็เริ่มค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ผักกะพอสิไว้เป็นหัวต้อยได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่หลังจากนี้เราก็ตำแดกเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหม้อนี่ หม้ออันนี้ก็จืดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องเอ้ย ให้หม้อพดแล้วจึงใส่ผักขาลง เอาหอยลงพร้อมกัน ซอย หอยแล้วมีผักขา จะสุกเสร็จพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สบายดี สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้กะแม่สิได้กะได้พาพี่พาน้องไปหางมหอยพี่น้อง ไปหาอยู่หากินหั่นน่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้นอนไฮ่คือเก่าเลยพี่น้องเด้อ มากะบ่ได้มาผู้เดียวหรอกพี่น้อง มากับบ่าวศรีวิไลคำพงเพิ่น ส่วนบ่าวคำไพเพิ่นเอาน้องแต่เถียงนำพ่อ พ่อก็เฮ็ดเวียกอยู่แต่เถียงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาอยู่หากินซะก่อนพี่น้องเนาะ แม่สิได้กะอยากขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้แม่ศรีวิไลเนาะ แม่สิได้กะขอขอบคุณหลายๆ อากาศก็ยังเย็นอยู่พี่น้องเอ้ย ไป ไปงมหอยนำกันพี่น้อง บ่าวศรีวิไลเพิ่น
สบายดีป้าลุง
ไปไสมานี่
งมหอย งมหอย
งมหอยเพิ่นออกมาของเช้านี่ เค้นแอวก่อนพี่น้อง สิได้อยู่ดอกหอยกะ ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าจะบอกไปหาหอยกะ
อันนี้เยอะ
น้อยๆ ก็เอา น้อยๆ ก็เอา เอาไปปล่อยขายเฮา ย่านปีน จนขาส่งก่อนพี่น้องเอ้ย หาแม่ปลูกก่อน หามัดก่อน หามัดขาส่งก่อน นี่ทางนี่ทาง ปีนด้วย บ่หนาวปานใดมื้อนี้
อุ้ย ก็หนาว
หนาว มันนี่หันหลายขนาดนะ พ่อเอ้ย ไปแช่ด้วยล่ะ น้อยๆ ก็เอา น้อยๆ ก็เอา น้อยๆ ก็เอา หมด ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้โห
น้อยๆ ก็เอา มีแต่หอยพี่ น้อยใหญ่ๆ น้อยๆ ก็เอา ได้กิน จะน้อยน้ำมันแห้ง
เออ มันแห้ง
อ๋อ ตกลงไม่ได้กิน
มันดูเลย
เอาใส่ ใส่ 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 บอกคำพองเลยล่ะ
โอ้ย
มา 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 มา
จะไม่ใหญ่หมดนะ หาเลย
หอย หอย หอยหลาย มันลงลุ่มอะไรนี่แหละ
นี่ปลา
ผู้นี้เก็บใส่เสื้อ
ปลา ปลา
เอาไปไว้ที่เด้อ นี่มันหอยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
คนทุย
ฮะ
คนทุย
คนทุย อะไรคนทุย
ปลา
ปลา อ๋อ ตัวพี่น้องนี่ กระจุกกระจูจุ ปู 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 ปูหน่วยใหญ่ปู อะไรแต่งมหอยพี่น้องเอ้ย หลายๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไปหาค้อนขมุกมาอ้อมใส่หอยก่อน ย่างไปหาค้อนขมุกก่อน ผู้บ่าวสีวิไลเราอยู่ผู้ แล้วว่าเราเห็นค้อนขมุก เอามืออ้อมกินก่อน พอขันอ้อมใส่หอยนะมัน โอ้ ได้สองค้อนนี่ก็พออ้อมเลยนี่ เอายาวๆ โลด เฮาบ่ต้องตัด เป็นย่างมา นำหลัง โอ้ ใส่สีตาพร้อม <laughs> นี่บ่าวสีวิไลก็เห็นค้อนขมุกอีกเด้อ ปะโถ ใส่สีตาอีก ขุดค้อนขมุก มันชุกแต่นั่นนี่ ฮะ บ่ผ่านมันมาสามอัน ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอพาเขาหาอยู่หากินแต่ไฮ่แต่สวนพี่นะ ป้า ตัวบางนี่งามๆ ทั้งหมด ไปหาอยู่หากินก็ง่ายพี่น้องเอ้ย เอาหัวมันออก เอาหัวตัวนั้นอีก เอาพี่น้องเบิ่งนี่ สูงขาว สูงโด ป้าติโต หลายคักหลายแน่ แต่อันนี้ก็หายากเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ แต่ว่าตัวมันชุกหันนกสิกินเด้อพี่น้อง โอ้ สูงยาว ใส่สีตาคักแน่ บ่าวสีวิไลสับเอาอีก มึงนี่ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย คันว่ามันอยู่หม่องเดียวกะ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย หลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เมือเบิ่งแต่เถียงเนาะพี่น้อง หอยค้อนขมุก เพราะว่าพาเมือย้านมันค่ำมันนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ไปหาเผาค้อนขมุกก่อน กว่าจะเผาแล้วบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ตะเว็นมันก็เริ่มค่ำแล้วนะ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ด เกือบครึ่งกระซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่หอยกะที่แม่สไลเลือกออกอะ อันมันน้อยนะ เอาไปถิ่มลงใบพายให้บ่าวคำไพเพิ่นเอาไปถิ่ม ให้บ่าวคำไพเพิ่นเอาไปปล่อยไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เอาแต่ซุมใหญ่นะ แกง นี่ค้อนขมุกกับพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่นะ แต่ว่าสิเผาซะก่อนบัดนี้ บ่าวคำไพเพิ่นกะสิเผานะพี่น้องเอ้ย เผาค้อนขมุกนะ
สบายดีป้าลุง
ช่วยกันเฮ็ดพี่น้อง นี่นะ เฮาจะเผาแฮมๆ ນີ້ເຮົາກໍເຜົາຄືເຜົາມັງຄະລາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ພິກໄປພິກມານັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ເຮົາເຜົາໃຫ້ມັນສຸກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນມັນບໍ່ສຸກຫັ້ນ ຢ້ານມັນຄັນຫັ້ນນະ. ເຮົາເຜົາຈົນນ້ຳມັນອອກ ແລ້ວເຮົາກໍໄປຮູດນ້ຳມັນອອກ. ບ່າວຄຳໄພພາກັນພິກຢູ່ ເຮັດຢູ່ ເຮັດຢູ່.
ແລ້ວ ໃຜໄປສຸກແນວນີ້ເຖາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເຜົາຈົນມັນໄໝ້ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແນ່ນະ. ເຮົາກໍເອົາອອກມ້ຽນຊະກ່ອນ ເອົາອອກແຊ່ນ້ຳ ເຮົາກໍຮູດພີ່ນ້ອງ ຮູດໃຫ້ນ້ຳມັນອັນອອກຫັ້ນນະ. ນີ້ຄືເປັນແບບນີ້ແນ່ ແມ່ນສຸກໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ເຜົາອີກກ່ອນຈັກໜ້ອຍ. ຈາກທີ່ເຜົາສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມາຮູດເອົາອອກແບບນີ້ ເອົາອັນໃໝ່ມັນອອກກ່ອນ ເອົາຮູດນ້ຳມັນອອກກ່ອນນະ. ມັນຊິອ່ອນໆດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດກິນງ່າຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້ອນຂະໝົກ ແຕ່ວ່າແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຮີດ ຮີດອອກແບບນີ້ ຂາວໆ ສົມລ້າງຈັກສອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂູດໃຫ້ມັນເປັນເສັ້ນນ້ອຍໆ. ໂອ້ຍ ນ້ຳນີ້ມັນນ້ຳນ້ອຍໃຊ່ໄໝ? ຈົນມັນເປື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອຸ້ຍ
ມັນຫັກນະນີ້ ຫັກເລີຍເນາະ.
ຕົວສັ້ນນີ້ ຕົວນີ້ໄໝ? ຕົວນີ້ ຕົວສັ້ນ ເຈາະ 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 ມີອັນເສັ້ງວາງໜາອອກ ເຈາະ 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 ມີອັນເສັ້ງແຫວະໜາອອກ ເຈາະ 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 ໄປເລີຍ ໄປເຈັບ ເຈາະ ຈຳຈຳເກີຍ.
ນີ້ ເຮົາກໍຊອຍແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອຍນ້ອຍໆ.
ເລີ່ມມາແລ້ວ ເລີ່ມມາແລ້ວ ເຮັດ ເຮັດ ໃຫຍ່
ແລ້ວກໍພານ້ອງຫຼິ້ນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໄອ້ໄຜ່ເດ້ລູກ
ຕ້ອງຂີ້ໂຕະນະ.
ໄອ້ໄຜ່
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊອຍໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໃສ່ໝໍ້ກ່ອນ ໄປອ້ອມກ່ອນບາດນີ້. ມັນເປັນສອງສີເດ້ ຄ້ອນຂະໝົກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສີແບບອ່ອນໆ ນີ້ນະ. ໄປຕ້ອຍຫອຍຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍກະ ตะเว็นมันก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกะพ่อสีวิไลเพิ่นหดได้นะ ตัวข่อยก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่ บ่าวสีวิไลก็สิต่อยได้แล้วพี่น้องเอ้ย ต่อยก้นหอย จูบจังซ้ำพี่น้องเอ้ย หม้อกำพดอยู่ มาแล้ว แล้วก็ตำข้าวเบือให้มันแหลกก่อน นี่หลังจากนี้เราก็ตำแหลกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหม้ออันนั้นจืดเด้อบ่นะ นี่หม้ออันนี้ก็จืดเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็สิปรุงแกงก่อนบัดนี้ นี่บ่าวสีวิไลเพิ่นก็ปรุงก่อน เย็นน้ำออกพี่น้องเอ้ย จากที่เฮานะ เฮาก็มาใส่น้ำเย็นพี่น้อง ใส่มันอันก่อน ปลาตัวพี่น้องมันนี่ จืดเลยพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องเอ้ย คนแล้วเราก็ถกใส่หม้อซะก่อน แล้วก็ปรุงในบัดนี้ แป้งนัว ชูรสพี่น้องเอ้ย เกลือ ปลาแดก ปลาแดกกระปุกน้อยแซ่บ ปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาหัวจิงไคใส่บัดนี้ หัวจิงไค ใส่ผักคะ เฮาบ่ได้ใส่ผักอีตู่นะ ใส่ผักคะเอา แล้วก็คนบัดนี้ ให้หม้อพดแล้วจึงใส่ผักคะลง เอาหอยลงพร้อมกันพี่น้องเอ้ย บ่าวสีวิไลเฮ็ดกิน ซอย อาจสิเอาหอยลงเลยพี่น้องเอ้ย หอยที่เราต่อยได้นะ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ หน่วยน้อยเอาลงผาย หน่วยใหญ่กินพี่น้อง เราก็เอาผักขาลงบัดนี้ ต้องแกงใส่ผักขาด้วยพี่น้อง มันจังแซ่บเด้อ แล้วก็คน คนเข้า ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ມີຫອຍ ແລ້ວມີປາຄາ ແຕ່ຊົມແຊບພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີ ອ່ອມຂະໝົກໃສ່ຫອຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສີວິໄລລາວກໍຊິປຸງກ່ອນບາດນີ້. ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວ ນ້ອງເອີຍ. ລ້າງມືກິນເຂົ້າ ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເພື່ອເຮັດກິນເຮັດຢາກເນາະ.
ເຊັດກ່ອນ ເຊັດກ່ອນ.
ອໍ ໂຕ ຊຸມແຊບ.
ໄປບໍ່?
ຈຸບຫອຍມັນ.
One, two, three, four.
ແຊບ ສີມືບ່າວສີໄລປະໂຕ.
ມາເດີພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ ກິນເຂົ້ານຳບ່າວສີໄລ.
ກິນເຂົ້ານຳບ່າວພໍ່.
ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ
ພີ່ແນ່ລະນະພໍ່.
ຍາມແລງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາມືກ່ອນ.
ກິນບໍ່? ຮະ? ເອີ້ນປ້າ ເອີ້ນປ້າ ເອີ້ນລຸງລູກ.
ລູກ ລູກ ລູກ.
ກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ໂກໂກ້ ມາ ມາ. ຜູ້ໃດລົມຫຼາຍກໍອອກ. ອອກແລ້ວບໍ່?
ໄຂ່ກໍອອກໜ້ອຍເດ້.
ເອີ ເອົາ.
ໂອ້ຍ ແຊບ.
ເຂົ້າ
เอา เอาไปก็จะกินแต่หน่อหอย กะได้กินข้าวนำทาปลาเรียบร้อยนะ แม่สีไลกะอยากขอขอบคุณเนาะ FC ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจ กดติดตามแม่สีวิไลเนาะ แม่สีไลก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้กะพอส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ